สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ พบกับอาจารย์อีกครั้งนะคะในช่อง DIY By Lin นะคะ ในการพาเพื่อนๆนะคะ ถักไปพร้อมๆกัน ไม่ว่าเราอยากถักอะไรเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ใน อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่สิบนะคะของเสื้อลายใบไม้นะคะแบบที่ห้านะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะแถวนะคะที่สิบแปด เดี๋ยวอาจารย์จะพาเพื่อนๆนะคะ ปิดจบแถวที่สิบแปดก่อนนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ ดูตามลายเลยนะคะ อาจารย์ก็พาถักช้าๆ ปิดจบแถวที่สิบแปดนะคะ หนึ่ง สอง สาม เชื่อมต่อกันนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่สิบเก้านะคะ โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถักไปตามลายปกตินะคะ อาจารย์จะพาถักช้าๆนะคะ หนึ่ง สอง ตรงนี้นะคะ เราจะถักลงสามครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ถักมาอีกสามครั้งนะคะ ถักอีกสองค่ะ ไม่ใช่สาม เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง โอ เคค่ะ ถักไปสามนะคะ เหมือนกับฝั่งนี้เลยนะคะ ถักเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็โซ่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง ลายมันจะย้อนกลับเหมือนกับที่เราถักไปเมื่อกี้นะคะ โซ่หนึ่ง ตัวนี้ก็ลงปกตินะคะ เห็นไหมคะ เราจะกลับมาเป็นลายเมื่อกี้แล้วค่ะ ก็จะเป็น ย้อนกลับมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะถักนะคะ ลายนี้กับลายนี้นะคะ สองดอกเนี่ย นะคะ ให้เสร็จ แล้วก็จะมาทำคลิปในช่วงที่ นะคะ แยกวงแขนตรงนี้นะคะ ถักเหมือนกันกับที่ผ่านมานะคะ ถักเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็มาถึงช่วงนะคะ ที่เรามาร์กไว้นะคะ ในการแยก วงแขนนะคะ ตัวนี้ก็ถักแบบปกติไป นะ บางคนก็ น่าจะเข้าใจ นะคะ ว่า พอถึงช่วงนี้จะต้องถักเป็นแบบไหนนะคะ แต่อาจารย์ก็จะ ถ่ายคลิปให้ดู นะ เพื่อ ความละเอียดนะคะ ชัดเจน ถักปกติลงนะคะ โซ่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ลงตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โซ่สอง นะคะ แล้วก็ลงตรงกลางอีกครั้ง แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงหลัก ถัดไปนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ แถวที่สิบเก้า ค่ะ แถวที่สิบเก้าที่เราขึ้นเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เราก็ถัก นะคะ เราก็ถักไปปกติเลยนะคะ ถักตามปกติ พอมาถึงตรงนี้หลักตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงตรงนี้สามครั้ง แล้วก็ถักหนึ่ง สอง สามเหมือนกัน แล้วก็มา ทำหลักโซ่ หลักโซ่ หลักโซ่อย่างนี้นะคะ ทำไป เหมือนกันนะคะ ทุกกีบเลย แล้วพอมาเจอช่วงที่เรา มาร์กไว้เนี่ย ก็คือตรงแยกวงแขน นะคะ ตรงนี้ นะคะ ก็จะทำ เหมือนกันกับทุกแถว นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะถักแถวที่สิบเก้าให้ครบ นาเชื่อมกันเสร็จแล้วอาจารย์จะ พาเพื่อนๆถักแถวที่ยี่สิบนะคะ โอเคค่ะ แถวที่สิบเก้า เราก็จะมาเชื่อมเข้าหากันแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ เมฆมีแต่ก้อนเมฆ ครึ้มๆเลยนะคะ นั่งริมหน้าต่างแต่ว่า ไม่มีแสงเลยนะคะ ไม่มีแสงแดด ข้างนอกก็ลมแรงมาก โอเควันนี้แสงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเชื่อมต่อกันนะคะ เพื่อนๆเห็นลายตรงนี้ก็คือเรายังถัก ไม่ครบนะคะ ตรงนี้ พอดีอาจารย์อบมันหวานไว้ เลยปิดประตู กลิ่นของมันเดี๋ยวนะคะ กลิ่นของมันหวาน นะคะหอมออกมาแล้วนะคะอบมันอบมันหวานไว้นะคะ โอเค ตุ๊บ อาจารย์จะเชื่อมเข้าหากันนะคะหนึ่งสองสาม ต่อไปแถวที่ยี่สิบนะคะ หนึ่งสอง สามสี่ เหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่ง ถักไปตามลายของเขาเลยนะคะ แถวที่ยี่สิบเป็นแถวสุดท้ายของของการทำเกี่ยวกับการทำ กลีบดอกใบไม้นะคะ พอแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ขึ้นไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสอง เราจะทำตรงกลางนี้ห้าครั้งนะคะ ค่ะทำห้าครั้ง โซ่หนึ่ง หนึ่งสอง นี่ค่ะตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ถักปกติไปนะคะถักเหมือนกันเลยค่ะ นะคะถักเหมือนกันเลยไม่ยากเลยนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถักห้า ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ ก็จะวนลายกลับมา ถักอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ไปถักอีกลายนี้ นะ เอาไม่ ไม่ต้อง เอ่อ ช็อตก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ถักเร็วๆเลย ช่วงนี้ถักเร็วๆไว้ก่อนนะคะ ให้มันไปถึงช่วงที่ ก็ถักติดกันห้าครั้ง มันเป็นลายปิดยอดของ กรอบ ใบไม้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ถักแล้วอาจารย์ให้ดูนะคะ ให้ไปถึงตัวแยกก่อน อีกนิดเดียวนะคะ โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง โอเคค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถึงช่วงที่เราแยก ลายนี้จะยัง ช่วง ต่อไปแถวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถัก โซ่หนึ่งหลักหนึ่งนะคะ เพียงแต่ว่าตรงถึงช่วงที่เรามาร์กแยกไว้อะนะคะ เราจะ ยังทำลายแยกวงแขนต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ส่วนอื่นก็ถักลาย โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำหลักนะคะ เห็นไหมคะ กลับมาทำหลัก ตรงกลางนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็โซ่สอง นะคะ ลงที่เดิมตรงกลาง นะคะ โซ่หนึ่งลง หลักถัดไป นะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ ไม่งงนะคะ ไม่งง ตัวนี้คือแถวที่ยี่สิบนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ ได้ได้ได้กลิ่น ของ มันเผานะคะ อบมันเผาอบมันญี่ปุ่น หนึ่งชั่วโมงใช้ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ในการอบมันเผา มันญี่ปุ่น ไม่ได้เผาเนาะเป็นมันอบนะคะ เรามาดูลายกันนะคะแถวที่ยี่สิบคือแถวที่เราปิดจบ เพื่อนๆดูนะคะ แถวที่ยี่สิบ เราปิดลายแล้วเพื่อนๆจะเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ เราปิดลายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถัก ไปปกติเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะคือช่วงที่เราปิดลาย นะคะ เห็นไหมคะ นะคะที่เราปิด แถวที่ยี่สิบนะคะ ตรงตำแหน่งที่เราแยกวงแขน เราก็ยังถักต่อไป นะคะ ตรงนี้นะคะเรายังถักต่อไป นะคะ คราวนี้เดี๋ยวแถวที่ยี่สิบเอ็ด อาจารย์พาทำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะจบของคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้อาจารย์ก็จะ พาเพื่อนๆมาเชื่อมนะคะจบ ปิดแถวที่ยี่สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปแถวที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็น แถวลายปกติแล้วนะคะอาจารย์จะพาทำแถวที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ นิดหน่อยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ถักปกติไปเลยนะคะ ถักไปปกติเลยค่ะ ตามลายเลยนะคะ ค่ะมาเจอตรง ตำแหน่งนี้นะคะ โซ่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ เราจะกลายเป็น ลายปกติไปแล้วก็คือลายโซ่หนึ่ง หลักหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถักอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ พอมาถึงช่วงแยก วงแขนเพื่อนๆก็ถักเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ ในช่วงนะคะ แยกวงแขน นะคะ ตรงนี้เหมือนเดิม ส่วน นะคะ ที่อื่นๆก็ ถักตามนี้เลยนะคะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ โชว์ตรงเสื้อตัวนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้ค่ะ คือแถวที่ยี่สิบคือแถวนี้นะคะ แถวที่ยี่สิบคือแถวนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือแถวที่ยี่สิบ อ่า ยี่สิบนะคะ นี่คือแถวที่ยี่สิบ ตัวนี้คือแถวที่ยี่สิบเอ็ด ขอโทษค่ะนะคะ ตัวนี้ก็คือแถวที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบแปด นะคะ เดี๋ยวพวก เป็น เป็นความยาวของวงแขนนะคะ เดี๋ยวเราดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเห็นชัดนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือแถวที่ที่เรากำลังทำคือแถวที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้คือแถวที่ยี่สิบ นะคะ นี่คือแถวที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ เราจะถักขึ้นไปนะคะ แถวที่ยี่สิบเอ็ดถึงจนถึงแถวที่ยี่สิบแปด ถักลายนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ถักลายนี้ไปเลยค่ะ แถวที่ยี่สิบเอ็ดถึงแถวที่ยี่สิบแปดถักลายนี้นะคะ ลายนี้ไปเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คลิปวิดีโอ ของอาจารย์นะคะ จะเป็นคลิป ที่สิบนะคะถึงแถวที่ยี่สิบนะคะถึงแถวที่ยี่สิบนะคะแล้วบอกเพื่อนๆว่าแถวที่ยี่สิบเอ็ดถักเหมือนเดิมอย่างนี้แหละค่ะ ถักไปอย่างเงี้ยแตกต่างกันตรงที่ช่วงที่เราแยกเราก็ถักมุมขึ้นไปอย่างนี้เลยนะคะ ถักไปทั้งหมดถึงแถวยี่สิบแปด นะคะพอถึงแถวยี่สิบแปดอาจารย์ก็จะพา ทำแขนเสื้อแล้วก็พาทำตัวเสื้อแยกออกจากกันนะคะตัวนี้จะเป็นเสื้อนะคะแขน นะคะบานออกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนเสื้อบานออกนะคะโอเคแสงมาละนะคะเพื่อนๆนะคะโอเคนะคะ แถวที่ยี่สิบเมื่อเพื่อนๆถักเสร็จ นะคะพอแถวที่ยี่สิบเอ็ดถักไปเลยค่ะวนไปเรื่อยๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจนถึงแถวที่ยี่สิบแปด นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใน วิดีโอถัดไปที่จะเริ่มพา ลดวงแขนนะคะตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเสื้ออีกสีหนึ่งที่เป็นเสื้อนะคะไล่โทนสีเหมือนกันนะคะแต่เป็นเสื้อนะคะแขนบาน นะคะตรงนี้เพื่อนๆนะคะ แต่ ตัวนี้อาจารย์พาเพื่อนๆทำนะคะก็จะเป็นแขนแขนแขนกระดิ่งนะคะตัวนี้จะเป็นแขนกระดิ่ง นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ